Alien Buzz Bait by Rock Fishing เริ่มจากตัวแพ็กเกจมาในโทนสีดำคุมโทนแนว Rock Style ด้านบนเป็นชื่อรุ่นของตัวสินค้าถัดลงมาเป็นลายเซ็นของน้าออมสินมีแบบนี้ทุกตัวเลยนะครับ ด้านหลังของตัวแพ็กเกจเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่ทางค่ายต้องการสื่อสารให้ทราบ สัมผัสแรกของตัวสินค้า Buzz Bait Alien ถือว่าประทับใจมากๆนะครับ ทางการมองเห็นมันดูพรีเมียมมากๆ ด้วยใบพัดและใบเคาะที่ออกแบบมาอย่างมีสไตล์ โดยสเปคของ Alien วางขนาดไว้ที่ สิบสี่เซนติเมตรน้ำหนักเซ็ตไว้อยู่ที่ ยี่สิบห้า กรัม ใบเคาะวัสดุทองเหลืองออกแบบทรงกีตาร์ด้วยสไตล์ของทางค่าย Rock Fishing ส่วนตัวใบพัดวัสดุอลูมิเนียมปั๊มตาโลโก้ของทางค่ายไว้อย่างชัดเจนทั้งคู่ดูพรีเมียมมากๆเลยครับ โดยระดับพลังเสียงที่เกิดขึ้นของใบพัดและใบเคาะชุดนี้จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย เฮิรตซ์ถึง ห้า กิโลเฮิรตซ์โครงสร้างเลือกใช้เป็นลวดสแตนเลสขนาด หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร body ทรงเอเลี่ยนและสามารถปรับเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ เพราะว่าทางค่ายเนี่ยแถม body ด้านบนมาให้อีก สอง ชิ้นสำหรับตัวผู้ยางสีสันจะแตกต่างกันออกไปตามสไตล์ของสีสันของตัว body ที่ทางค่ายได้ออกแบบไว้ ต่อด้วยระบบข้ออ่อนแบบ สอง ชั้น แข็งแรงทนทาน และสุดท้ายด้วยเพชฌฆาตตะขอเบ็ด เจ็ด โอ จาก Mustad Ultra Point Special Alien Buzz Bait ตัวนี้สามารถเป็นได้ทั้งเหยื่อตกปลาและของพรีเมียมสำหรับการจัดเก็บหรือสะสม ด้วยตัวสีสันที่เป็นเอกลักษณ์ของทางค่าย Rock Fishing Alien Buzz Bait by Rock Fishing ขอบคุณมาก ๆ กับการติดตามรับชมจนจบคลิปวันนี้ไปก่อน บ๊ายบายปุ้นปุ้น